สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนรับของฟรีนะ ซึ่งเป็นของฟรีที่เป็นของฟรีของทาง Roblox ครับผมที่เป็น map ของทาง Roblox เนาะ ซึ่งของฟรีที่ผมจะเอามาให้ดูในวันนี้ก็คือมีทั้งหมดนะก็คือหลายสิบชิ้นนะทุกคนนะ หลายสิบชิ้น ซึ่งวันนี้จะให้พามาดูทั้งหมดสี่ map ผมอ่าผมจะพาไปดูสี่ map นะ ทั้งสี่ map นี้จะเป็น map แนวตอบแบบสอบถามหมดเลยนะครับ เพื่อได้รับของฟรี UGC นะต้องตอบให้ถูกนะครับผมแล้วก็ผ่านด่านอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวลิงก์ map ทั้งสี่ map นะครับผมเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์เนาะทุกคนก็สามารถไปจิ้มลิงก์แล้วมันก็จะเด้งเข้า map นะครับผม โอเค มาเริ่มที่ map แรกครับผม map นี้จะแจกหลายชิ้นอยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับผมอ่า ซึ่ง map นี้เป็น map แนวอวกาศนะแล้วก็พอเราเข้ามาใน map แล้วผมแล้วก็ให้เดินตรงนี้นะนี่เดินตรงนี้หลังจากนั้นเราก็กดที่นี้ผมกดนี้ปุ๊บ เนี่ยผมกด กดกดคลิกกดคลิกเพื่อไปติดต่อกันนะครับผมอ่ากดตรงนี้นะ อ่า ตอนนี้คือค่าของทุกคนทำเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะติ๊กถูกสีส้มๆนี่นะครับผมอ่า อันนี้คือผมทำครบหมดแล้วผม ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้รับหมดแล้วแหละ คือทั้งสี่ map ที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้คือมันเป็นของเก่าทุกคน เป็นของเก่าที่แบบว่า คือเป็นของฟรี UGC ที่ไม่จำกัดจำนวน ไม่จำกัดเวลา แม้ว่าจะผ่านไปสิบกว่าปี ผมก็คิดว่าน่าจะยังทำได้อยู่นะครับ เนาะทุกคนไม่ต้องรีบครับผม มันเป็นของฟรีที่แบบว่าสามารถมาทำได้ตลอดเนาะ ผมเชื่อว่าคนส่วนมากน่าจะได้แล้วนะครับ แต่คนที่มาเล่นในแบบนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ อาจจะมีคนไม่ได้เยอะก็ได้ โอเค ผมจะให้ดูคร่าวๆนะ ก็คือแบบสอบถามผมจะมีด้วยกันทั้งหมดหกข้อผมก็คือมีของฟรีทั้งหมดหกอย่างนั่นเองเนาะ ของฟรีทั้งหมดหกอย่างก็จะผมก็จะขึ้นรูปมาให้ดูนะครับผม อ่า มันก็จะมีเนี่ยผมพอเรากดเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ไปมันก็จะมีให้เราทำแบบสอบถามอย่างนี้ปุ๊บ การเผยแพร่บันทึกทำงานออนไลน์ของคุณ ดังนั้นคุณสามารถเข้าถึงมัน อืม ถูกใช่ไหม ถูกปะถูกครับผม อ่า ถูกปั๊บมันก็จะไปข้อต่อไปอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถูกทั้งหมดอะไรอย่างนี้ อ่า ซึ่งไม่ใช่หนึ่งในขั้นตอนที่จะสร้างความเร็วขึ้น เอ่อ เอ่อ การสร้างโรงรถปะ ถูกต้อง โอเค รหัสใดด้านล่างนี้สามารถปกป้องบัญชีของคุณได้ที่สุด อันนี้สิ อันนี้ปะ ชื่อผู้ใช้ของคุณรหัสผ่าน อ่า โอเค เนี่ยผมแล้วก็ผ่านข้อแรกแล้ว ข้อแรกก็จะได้มาเป็นอันนี้นะเนี่ยผมตรงที่อยู่ตรงไหนเนี่ยผม อ่า ประมาณนี้ครับทุกคน ไปต่อที่ map ที่สองเลย มาครับทุกคนมาต่อที่ map ที่สองนะ map นี้เลยครับผม map นี้ก็จะลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นกันเนาะ ก็สามารถกดนะครับผมไปได้เลย อ่า คือถ้ากดลิงก์ไม่ได้ผมจะทิ้งชื่อไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ มา ก็คือง่ายๆทุกคน อันนี้ของฟรีที่ทุกคนจะได้ ผมจะผมจะขึ้นรูปไปให้เหมือนเดิมเนาะ ก็คือจะมีของฟรีในชิ้นที่หนึ่ง แล้วก็มีชิ้นที่สามผม ส่วนชิ้นที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจคือ ผมไม่ได้รับผม ชิ้นที่สองน่าจะหมดไปแล้วมั้ง อาจจะจำกัดก็ได้ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าอันแรกอันที่สามเนี่ยคือมันไม่จำกัดนะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะ อันถ้าทุกคนทำเสร็จแล้วมันก็จะกดติ๊กถูกอย่างนี้ผม ต้องทำตั้งแต่ข้อหนึ่งไล่ไปจนถึงข้อสุดท้ายเนาะ พอเรากดเข้าไปทำให้ผมเรากดเนี่ยผมกดการออกแบบแผนที่นะ นี่ถามว่าคุณควรเริ่มจากไหนเมื่อสร้างแผนที่ เอ่อ เริ่มต้นด้วยสิ่งสำคัญที่สุดก่อน เริ่มจากมุมหนึ่ง และทำงานของคุณในรอบแรกเลย อ่า ถูกครับผม มันจะเป็นอย่างนี้นะ คำสั่งมันมีประโยชน์อะไรที่จะใช้เมื่ออะไรขยับไปในทางที่คุณไม่ต้องการ ไม่เข้าใจ อันนี้อ่ะ เอาถูกเฉย โอเค คุณจะซูมกล้องเข้าและออกได้อย่างไร กดปุ่มเมาส์ซ้ายหรือขวาเหรอ ผมไม่ถูก คุณสามารถเปลี่ยนเป็นเจนได้ไหม แถบแถบโมเดลมั่ว เอาถูกเฉยแถบโมเดล เนี่ยผม เราจะได้เป็นหัวไดโนเสาร์ผมนี่นะ โอเค ส่วนอันที่สามเราจะได้เป็นปีกไดโนเสาร์ประมาณนี้ ไปต่อที่ map ต่อไปครับ มาต่อที่ map ที่สามครับทุกคน อย่างที่บอกนะครับผมว่าของฟรีทั้งสี่ map ที่ผมจะเอามาบอกในวันนี้ มันไม่จำกัดจำนวนชิ้นเนาะ แล้วมันก็ไม่จำกัดเวลาด้วยผม แม้ว่าจะระยะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังทำได้อยู่เนาะ โอเค อันนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันครับผมนะ อ่ะแล้ว มันก็คือมันจะมีของฟรีที่เป็นหัวทีวีเอ่อแว่น แล้วก็ปีกครับผมที่เป็นหนังสือเนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับผม โอเค มาเริ่มที่ข้อแรกเนาะ ตัวแปรคือขั้นตอนที่ทำสำเร็จ เอ้ย ที่ทำได้ ตัวแปรคือ ผู้ถือหุ้นสำหรับข้อมูลไม่รู้แหละอันแรก ถ้าไม่ถูกเราก็ตอบเอาใหม่ นะครับผมปึ๊บ โอเค สคริปต์ สคริปต์ก็คือ ถือรหัสเหรอ สคริปต์ก็เหมือนกับรหัสถูกไหม เออ เป็นตัวอย่างที่ดีของชื่อตัวแปรหรือไม่ คุณศัพท์ศูนย์สามปฏิเสธศูนย์สามคุณศัพท์ศูนย์สาม ปฏิเสธศูนย์สามมันแตกต่างอะ ไม่ถูก เอ่อ โค้ดทั้งหมดสาม โค้ดทั้งหมดสำหรับโครงการจะต้องพิมพ์ ผมไม่อ่านหรอกผมมั่ว สคริปต์เหรอ ไม่ใช่ หลักเหรอ หลักก็ไม่ใช่ โอ้โห ชีวิตดวงซวยจัด คุณศัพท์ศูนย์สามไม่ถูกอีก คุณศัพท์ศูนย์สามไม่ถูกอีก คุณศัพท์ศูนย์สาม ถูกต้อง โอเค ประมาณนี้ผมประมาณนี้เนาะ โอเค พอทุกคนทำถูกแล้วมันก็จะกดที่ถูกนี้ครับผม ต้องทำตั้งแต่ข้อแรกเนาะ แล้วก็ไล่ไป ไล่ไปเนาะ โอเค ไปต่อที่ map ที่สี่แล้วผม map สุดท้ายเนาะ ต่อไป map นี้นะครับทุกคน map สุดท้ายแล้วเนาะ ซึ่ง map นี้จะมีของฟรีด้วยกันสามอย่างครับผม แต่ว่า อ่า มันมีถึงหกเลยนะ เรากดเนี่ยผม เรากดหนึ่งนะ เมื่อทำการทดสอบคุณควรกดปุ่ม เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละถูกไป ถูกไหมอ่ะ โอเค ถูก มีวิธีลับในการรับ Robux เอ้ย เออ ถูกแล้ว Robux ฟรี ถูกต้อง ถูกต้อง อ้าว ไม่ถูกอ่ะ ปุ่มไหนช่วยให้คุณเล่นเกมใน Roblox อ่า ปุ่มไหน ก็ต้องปุ่ม A นะครับ ปุ่ม A แน่นอนชัวร์ๆ โอเค วิธีลับในการ Robux โอเค มันเท็จเนาะ แต่จริงๆมันมีทุกคน มันมี map ที่ทำให้ได้ Robux ฟรีอยู่นะ แต่ผมก็การันตีไม่ได้ว่ามันได้จริงป่ะ โอเคผมประมาณนี้นะ พอเราทำสำเร็จแล้วมันก็จะมีที่ถูกสีเขียวผม map นี้จะมีด้วยกันของฟรีอยู่ด้วยกันสามชิ้นนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ติดตามนะครับผม แล้วฝากกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้พลาด และเกมที่ผมจะเล่น ผมบ๊ายบาย ขอบคุณครับ